ธรรมดาภูมิพี่ก็ยิงคมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่นะ พี่ก็ยิงแบบเดี๋ยวไปซื้อโปรเดี๋ยวไปซื้อโปรเก้าเก้า ซื้อโปรเก้าเก้ามันโดนแน่ ผมยิงทุกคนบนโลกใบนี้ ผมไปซื้อโปรจากไอ้คนนั้นก่อนที่มัน อะไรนะเฮ้ย killer มันมาจากข้างหลังแล้วนะ ใช่ป่าวะ หรือว่าเพื่อนบินอีกาขึ้น เพื่อนเฮ้ย ทำไมต้องตีโอเค รู้ไง killer มันรู้ไงแบบรู้แล้วต้องไอบีมก่อน ต้องไอบีมแล้วเพราะว่าไอบีมมันคือจุดอ่อน The Whiskey Link กำจัดจุดอ่อน ไอบีมจุดอ่อนสุด จุดอ่อนของ <coughs> จุดอ่อนของฉัน อยู่ตรงที่ไอบีม ที่ทำเป็นจุกไง เฮ้ย อยู่ได้ไงครับหน้า เป็นปุยมุ้ย เฮ้ยไม่ว่าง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 ครับ อ๋อ เพื่อน เฮ้ยใครต้อง quest อะไรแถวนี้ ไม่เห็นผมหรอกใครมันจะมาเห็นผม เฮ้ยไม่กระทืบไม้ด้วยนี่โอ้โห โอ้โหกระทืบไม้ไง อ๋อ ไอ้นี่มันสายตีทิ้งนะเนี่ย ผมมี overcharge ด้วย เออคนนี้มี overcharge ด้วย โถมาแค่นี้ก็พก overcharge ไอ้คนนี้ชอบตีแล้วทิ้งนะ คนนี้ชอบฟันแล้วทิ้งเฮ้ยมันคงไม่ดีนะ อ๋อ ตีแล้วทิ้งอีกดิ ไม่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 กูก็ไม่พับเหมือนกัน อย่ามาละมาบาบาตูมาตู นิสัยไม่ดีนะคนเนี้ย เดี๋ยวกลับมาอีกอ่ะดิ อยากให้เธอไปคุยเธอไม่คุยกับเขาเฮ้ย อยากให้เธอไปเจอเธอไปเจอกับเขาก่อน แล้วมันก็จะกลับมาผมรู้ผมเรียนมาจากวอร์ดเลกาซี่ แล้วผมปั่นไม่ระเบิด นะ มาหรือเปล่า อืมอย่าให้รู้นะ มาอีกแล้ว ครับคงเก่งคงเก่ง ไม่เห็นเราไม่เห็นใครจะไปเห็นผม ไอ้นี่ก็ขอระฆังเก่งขายไอติมบ่อย ไอ้นี่มันนะ คนเจ้าชู้ใช่ เดเลดมันเจ้าชู้มาหลายใจ แอบมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะ ทุกคนคิดว่ามันจะมาข้างขวาผมปะ ผมว่ามันต้องมาข้างขวาผมแน่เลยใช่ไงแล้วมันก็มาข้างซ้ายเหมือนเดิม เอออย่าห้ามอันนี้ไม้ฉัน อย่า กูจอง กูจองกูจอง กูจอง ผมจอง คนนั้นเป็นสตรีมเมอร์ จองเครื่องเมื่อกี้เลยอ้ามเข้าไม้ จอง จองไม่เข้าแผ่นไม้เข้ามาเดี๋ยวจะพับ ไอ้นี่มันไหลใจจังครับเนี่ย เขา เพิ่มเราไปบ้างนะ เออไปฮิวให้ไหนไหน เขาไปไหนแล้วอ่ะ คนนี้เขาเป็นสตรีมเมอร์นะ อ่ะนะเขาไปไหนเราไม่รู้เขาจุดบูนเขาฮิวตัวเองไม่ได้นะ นี่คือระบบการจองไม้ <laughs> ระบบการจองไม้ของเราคือไปยืนหน้าไม้ครับอย่าวิ่งเข้ามานะไม่ไม่วิ่งโดนตีแน่ <laughs> ระบบจองไม้ อะไรหลอนละไม่เคยหลอนไม่เคยหลอน คือไม่ได้ทำเกมเลยหรือว่ามีโนวันก็อาจเป็นไปได้ แต่มีโอเวอร์ชาร์จละหนึ่ง ต้องเพ่งเล็งนะครับ มองไม่ค่อยเห็น น้องบีมก็ไปดึงสิครับไปดึงเพื่อนครับน้องบีม โอเคเห็นหมดแล้ว killer เป็นคนเจ้าชู้ แต่ผมมันเป็นคนรักเดียวใจเดียว แต่ไม่มีใครรักผมจริง พูดแล้วมันเจ็บไตเฮ้ยเจ็บใจ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากเป็นไต คุณก็เลิก นึกไม่ออก อ๋อซ้ำเกิน นายก็ซ้ำเกิน โอ้โห เพื่อนก็ช่วยเร็วเกินคุณทวิต คุณสวัสดีครับประเทศสีลุงครับสวัสดีครับ thank you for live stream อะโอ้กาไม่คนนั้นโอ้โหปั่นไประเบิดอีก เฮ้ยช่วงนี้เป็นไรวะเนี่ยมือไม่ขึ้นเลย ไอ้บีมแข่งกันไหม ให้ปั่นเสร็จก่อนกัน สามร้อยไปอีกที
ผมมีแววว่าเขาจะลากมาหา
ไม่รู้
เขาลากมา
ใครปั่นใครปั่นเสร็จก่อนคนนั้นชนะ
มา
ใครแพ้โดเนท
ครับขอยี่สิบพี่
ไม่รู้
มันกลางหลังเลย
อ่าเรียบร้อยไอ้บีมปั่นเสร็จช้าผมเสร็จก่อนไอ้บีม donate เลย
มันโดนกับดักระเบิด
มี no one
ด้วยสตัน
นี่แน่ ไม่รู้ไม่สนปั่นเฮ้ย no one จริงๆด้วย ดีด้านมาดู ถอนอยู่ไอ้บีมลอยก่อน
ถอนเลยพี่ รอเลยผมออกมาแล้ว
กระโดดหน้าต่างเรียกมันอยู่นี้
อ้าวมีเอ็นพี
ถอนโนวันอยู่
มันเจอผม
ไอ้บีมจะโดนตีโอเคถอนแล้ว
อุ้ย พี่ได้
เป็นไงพี่ช่วยชีวิตเองเองก็ต้อง donate ไถ่ชีวิตพี่พี่แล้วไอ้น้อง
เออถูกต้องถูกต้อง พี่ต้องช่วยผมนะ
พี่ถอนโนวันช่วยชีวิตเองเองต้อง donate ช่วยชีวิตพี่แล้ว
ไอ้คนโดนหนึ่งบาทพอพี่
โอ้โหชีวิตมันมีค่าหนึ่งบาทเองนะ ลุงนี้กูไม่ถอนแล้วกูเปิดประตูออกดีกว่าโอ้เลยจะเชื่อ
เอาเฮ้ยพี่พี่ต้องเป็นคนดีเพื่อคนอื่น
พี่เป็นคนไม่ดีพี่จะเป็นคนดีเฉพาะคนที่เป็นคนดีที่โดเนทให้พี่ ซับซ้อนไหม โอ้โห
พี่ต้องเป็นคนดี
มีแบบว่าเด้มาเนี่ย ไม่เคยรีดไถเคยแต่รีดผ้า เดี๋ยวบูลลี่ครับ
เป็นไม่มาพี่ เป็นมาแล้ว
อะไรฉันก็เดาฉันก็บอกอยู่แล้วว่ามันก็น่าจะมีหรือเปล่า
พี่ชอบไป
เอาความดีเข้าตัว
พี่พี่พี่กระโดด
เฮ้ยมันเห็นมือพี่เปล่าวะเมื่อกี้ พี่ว่าไม่เห็นมือพี่แน่เลยวะ เองคิดว่ามันเห็นมือพี่ปะ
ไม่เห็นเชี่ยมันตาบอด
ไอ้บีมบังหลังกูมาแล้ว
ไป
ไอ้บีมแล้วไม่บอกกันอ๋อ กูล้ม
จะไปอีกทางหนึ่ง
แล้วมึงจะไปไหนเอาบัตรบอลเด้ไอ้เวเอาไอ้นี่ตีไม่โดน ผมจะมาผมจะมา ผมจะมา บัตรบอลเด้กูก็ว่าเพื่อนมึงก็รีบ ใครเปิดประตูวะ กูว่าแล้วมันมีบัตรวอร์เด้นจริงๆด้วย
เข้ามาด้วยกัน เขา ใส่ชุดคู่กัน พี่พี่ดูสิเขาใส่ชุดคู่อ่ะคนหญิงอ่ะ
ไม่ต้องคู่ไม่ต้องขี้แล้วกูจะกลายเป็นโจ๊กแล้ว ไอ้บีมบล็อกไอ้หลุดบอยบีมบล็อกบูบีมเก้าเก้า
พี่อยู่ไหน
หลุดหลุดกูหลุดกูหลุด มึงจะบล็อกกูบ้าป้า ไอ้ พวกเวียนสองตัวนี่เด็กแวน ไม่ช่วยเองจะบล็อกกูอีก หรือเกลือนะ
พี่ไปไหนเนี่ย
เอากูเดินเล่นมา
พี่ไปไหน
เออใจเย็นเพื่อน
พี่วิ่งไปไหนเนี่ย อ้าวหาย
กูชูอยู่
อยู่ไหนไม่เห็น ล้มแล้วพี่ล้ม ก็สลับ stream แล้วก็ถ่ายวิดีโอ stream พี่มัน delay อ่ะ
กูพับเลย
รอดไหมนี่ ตายตายไหม รอดไหม
กูหายเจ็บหายจน
ไปละ
เมื่อไม่มีโนวันหรอกมึงก็ทำได้แค่ตีกูนั่นแหละ ส่งตัวกูมาสิ พ่อก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแกล่ะ
โอ้ พี่ stream stream เฟซบุ๊กพี่มันเอาไวกว่าทวิตนี่
เอาไม่รู้มันแล้วแต่อารมณ์นะ